อันนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งอย่างของระบบประตูอัตโนมัติ DORGEN นะครับ ซึ่งจะเป็น Function Switch ในการควบคุมการทำงานรูปแบบต่างๆของประตูออโต้นะครับ ซึ่งตัว Function Switch เนี่ยครับจะมีให้เลือก 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น M241 ซึ่งจะมี LCD นะครับ เป็นตัวบอกนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งคือ M243 ซึ่งจะเป็นรุ่นที่เป็นไฟ LED เฉยๆ ด้านในฟังก์ชันการทำงานเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แต่แตกต่างกันที่เป็น LED กับเป็น LCD นะครับ โดยตัว Function Switch เนี่ยครับ ก็จะมีระบบที่รองรับก็คือสามารถเลือกฟังก์ชันได้ทั้งหมด 5 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือโหมดล็อกนะครับ ก็คือจะใช้กับประตู DORGEN ที่มีระบบมอเตอร์ที่เป็นล็อกไฟฟ้านะครับ กับอีกอันหนึงคือ exit นะครับ ก็คือจะใช้ในกรณีที่ต้องการตัดเซ็นเซอร์ข้างนอกนะครับ และให้สามารถ active แค่เฉพาะเซ็นเซอร์ข้างในอย่างเดียว เช่นเวลาร้านปิดนะครับ แล้วต้องการให้คนภายนอกออกได้แต่คนภายในออกได้แต่คนข้างนอกเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้นะครับ ส่วนโหมด auto เนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งเซ็นเซอร์ภายนอกและภายในนะครับ partial mode ก็คือเมื่อเดินผ่านเซ็นเซอร์หรือกดปุ่มอะไรก็ตามนะครับ ประตูจะเปิดครึ่งเดียวหรือตามระยะที่เรากำหนดไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นประตูบานเนี้ยเวลาเปิดสุดเนี่ยมันกว้างมากเลย เราต้องการให้มันเปิดแค่ครึ่งเดียว เราสามารถเปลี่ยนไปโหมด partial ได้นะครับ กับอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด open ก็คือเปิดค้างเลยนะครับ ใช้ในกรณีที่เราต้องการขนของหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เราสามารถเลือกโหมดนี้ได้ โดยปกติแล้วนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันตัวนี้เราสามารถ กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แต่ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมีวิธีการป้องกันด้วยการใช้รหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยรหัสผ่าน default มันก็คือ 1 4 ตัว แต่เราสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ โดยการที่เข้าไปเปลี่ยนฟังก์ชันเนี่ยครับในกรณีที่มีรหัสผ่านนะครับ เราสามารถทำได้ด้วยการกด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้ นะครับ จากนั้นกด 1 4 ตัว แล้วกดตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงในโหมดต่างๆได้แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกโหมดการทำงาน ถ้าเป็น LCD เนี่ยเราก็จะเห็นหน้าจอเลยนะครับ เมื่อปล่อยทิ้งไว้ มันก็จะล็อกโดยอัตโนมัตินะครับ พอเข้าโหมดนี้ยกตัวอย่างเช่นโหมด Open นะครับ ประตูก็จะเปิดเองเลยอัตโนมัติค้างไว้นะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนจากโหมด Password เนี่ยให้กลายเป็นโหมดปกติได้นะครับ ก็คือสามารถกดขึ้นกดลงได้เลยโดยการกดปุ่ม on ตัวนี้ แล้วเดี๋ยวอุปกรณ์จะสามารถเลื่อนขึ้นและลงอย่างนี้ได้เลย นะครับ โดยที่ไม่ต้องกดรหัสผ่าน นะครับ ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทั้ง2ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เราสามารถ ปิดโหมดรหัสผ่านก็ได้ปึ๊บนะครับเมื่อปิดโหมดรหัสผ่านปุ๊บ ตอนนี้จะสามารถเลื่อนโหมดได้เลยทันที ซึ่งอุปกรณ์ 2 ตัวนี้ครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ใหม่ที่ใช้ในการตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆของตัวประตูอัตโนมัติ DORGEN นะครับ